สวัสดีครับ เจอกับช่องสายไปเล่ครับ มื้อนี้ในเมนูอิหยังก็ เขาเอิ้นอิหยังก็ เขาเอิ้นอิหยังก็ครับนี่ บ่รู้เลย จำบ่ได้ <laughs> นี่มีเส้น มีผักอีเลิศ
มันหมูจุ่ม
เออ เพราะมันคือจั่งหมูเนี่ย แต่ว่ามันเนื้อเขาเอิ้นอิหยัง จิ้มจุ่มบ่ ก็ผักอีเลิศ เส้น น้ำจิ้มมีสองแบบครับ นี่ อันนี้ล่ะ ใส่เพี้ย ใส่ผงชูรส น้ำปลา เกลือ ข้าวคั่วลงไปจักหน่อย เนื้อเขาก็มีแล้ว เดี๋ยวเบิ่ง แจ่ว แจ่วก็เรียบร้อยครับ แจ่วขมเด้อเนี่ย มีสองแจ่ว แจ่วขมอำลำ นี่เนื้อเขาหมักอย่างดีครับ แล้วก็ใส่ไข่พร้อม มันจะแซ่บอยู่ เนี่ย ตุยๆ อยู่ ของผมเฮา เอาหม้อเดือดได้ที่แล้วครับ ยะสองคนครับ นี่ ยิ้มแฉ่งเลย เอาใส่ผักก่อนเลยครับ นับแรก ผักเลย ไปเลย อีเลิศพร้อม มาเน้นผักคุณภาพอย่างเดียว มีตะไคร้พร้อมเนี่ย นี่ เฮ็ดแบบนี้ละ เคยกินอยู่แต่โดนๆ เลือกแต่น้ำไม่หลายมันจะหอม เอา รอเลยบัด อีกโดน เอาก็สิใส่เนื้อลงไป พอมันยุบๆ กลับมา ใส่กันครับ มาครับ มา นี่ครับ สวัสดีทางการมาครับ มา แจ่วฮ้อนนำกัน จักชื่อเพิ่นแล้ว นั่งคิดบักโดนเนาะ เอานั่งนั่ง
มาเนี่ย มาเนี่ย
มาเนี่ย เรียกกระตานเด้ ตาก้นรู้ห้อง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเดือดนะครับ แซ่บ ซิมแล้ว มีแจ่วสูตรขมๆ พร้อม น้ำจิ้มแบบนี้ก็มีสองรสครับ นี่ ไปใกล้ตั้งเลยวะ ต้องตักเอาเด้อ สวย นี่น้ำจิ้มสุกี้ ตะเขียบเฮาก็ทำเองครับ ตะเขียบ ตามสไตล์เนาะ ลองซิมก่อน เส้นมัน โอ้ ฟดแฮงตาย้านนะวะ เนี่ย ได้เด้
มันสุก
นี่มันสุกเหรอ
เนี่ย
รอบก่อน ผัก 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 เอา
มันเนี่ย
เอาแจ่วไหน แจ่วขม แจ่วนี่ เอาลองก่อน ให้ลองก่อน
แจ่วนี่
ลองก่อน เปรี้ยวๆ ซะเกิน แล้วกินน้องเออ แซ่บบ่ ว่าฮ้อนว่า โอ้ แซ่บเลยวะ บ่ได้ตั๋ว แซ่บเลย
ยังบ่รอดชีวิตสองคนเนาะ
เหลือรอดบ่
เหลือรอด
เหลือรอดสองคน เนื้อมันต้องจ้ำ
ยังจะใส่เปียพร้อมบ่
แม่นแม่น แจ่วฮ้อนเขาใส่เปียมันเนาะ ไปจุ่มกับเนื้อ แจ่วขมน่ะ เนื้อมันสุกกัน แมงวันตัวใหญ่มากเลย สุกละมั้ง เนื้อ ลองมั้งครับ แจ่วขม อร่อยครับ จ้ำเบิ่งเนื้อ สุดเลยล่ะ สุดยอด บอกเลยว่าสุดยอด มีความมีเดียมเลยนี่ แดงๆ นี่ ผมได้ใจเลย เบิ่งกันยาวๆ ครับ แซ่บอีหลี
ป๊าดเอาแต่เว็นนะวะเอาแต่เช้าเลย
ลองจิ้มกัน ใส่เส้นใส่ผักเนาะ แซ่บแซ่บผ่านผ่าน ฮ้อน ส่วนเสือมันเสือร้องไห้ กรุบกรุบด้วย หอดดูอ่อนเนาะ
ท่านสูง
เนาะจุ้มเหรอ พอตำนึงอยู่เนาะ ลูกหลายมาแซ่บ แดงๆเลยผม มาจุ่ม จุ่มปุดจุ่มปุด ซีดละ
โอ้ ฮ้อน
เอาเดือดอีกแล้ว ตักลงมาใหม่กัน อ่อนปวด โอ้ ให้เลยฮ้อน แซ่บมาก อยากบอกอยู่
เจ้าลองกินบ่
เนาะ กี้บ่ เอาแล้ว แพ้ขมบ่ มักขม โอ้ นิ่มเลยวะ เนื้อเสือ เสือเฒ่าบ่นี่คือหยาบเนาะ
วายวะ นี่หยาบเลย
เสืออันบ่
หยาบบ่รีบอีก
เสือเฒ่าเนาะ นักข้าวหาเนื้อตัว ตอนนี้มันก็กินได้เลย แต่ทุบซะกันนะ มาลองสุกี้กัน ใส่กับเนื้อกัน ที่เด็ดเลย นิ่มมากเลย เนื้อมัน เบิ่งบรรยากาศใกล้ๆ เนาะ เหยียดพุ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 ดเลย นี่ โอ้ หนักแน่นเลยตัวนี้ เอาเนาะ
เอาแต่เช้าเกิน
แจ่วขมเอาก่อนที่เด็ดก่อน ใช่ไหม อยากทำเองครับ โอ้ สูตรมีเสียงบอกว่า ว่าเด็ดจริง เด็ดจริงก็เด็ดมาก นี่นะครับ มาเด้อครับแซ่บๆ นำกัน เสือเป็นเสือครับ มีดูกอ่อนพร้อมบ่ กรึบกรึบ เจอกระดูกแข็งนี่ <laughs> ฮ้องเลยบ่ยะ
บ่แล้วเหี่ยสั่นออกเนาะ
บ่
อยากแห้งๆ จักหน่อยว่าเขาว่า
ฮะ แห้งเหรอวะ
มันหนาโพด
รถเดือดแหลกดิ
ลังหนึ่งเนาะ
ลังหนึ่งหายเลย โอ้ มีแห้งซวง แก้ซวงได้สบายเลย นั่นนี่
บ่มักไป มักแต่งหนูอยู่
<laughs> เมาคักเตี้ย มันขมจักหน่อยครับ ต้องเน้นขมๆ มักขม โอ้
โอ้ ฮ้อน โอ้
ฮ้อนลวกลิ้นตัวนี้
เกือบแล้ว
พอดับไว้แล้วบ่ มันแม่นดับบ่ มันเร่งมันขึ้นบ่ เบิดเท่านั้น โอ้ ดับแล้ว อีเลิศความหอมผักอีเลิศครับ โอ้ ลวกเลยงาน ลวกลิ้นไปเลยวะ ครับ โอะๆ เลย โอ้ ฮ้อนมาก แก้แห้งได้ดีอยู่ สุดยอดอยู่ โอเค ถือว่าโอเค บ่จักฮอดชื่อเนาะครับ แจ่วฮ้อน คิดไปคิดมา ลืมเนาะ เนี่ย เนื้อยังเหลือเพียบเลยครับ กินบ่ได้ เนี่ย กระดูกอ่อนก็มี ขม ไก่ พ่อไก่ มาเบิ่ง โอ้ อยู่ท้องแล้วครับ ถ่ายนะลุงทรง คักบ่
มีคนออก
แจ่วขมเฮาที่เด็ดเลย เบิ่งบรรยากาศครับ เมื่อคืนปาร์ตี้ครับ เมื่อคืนนี่ ม่วนอุ้ยปุ้ยเลย แล้วเก็บขยะอยู่ครับ ดอกบัวกะบานแล้ว นี่บานเลย เพิ่งเอามาปลูกครับ ช่วงน้ำบกๆ นี่ครับ บรรยากาศเนาะ ถ้ามีน้ำนี่สิสวยมากเลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสายเปเล่ครับ ที่ทำคลิปที่ดีเรื่อยๆ ไปครับ ฮอดถึงหมื่นแล้วครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามตลอดมาเนาะ ดอกไม้ก็งามครับ ขอบคุณอีหลีครับ โอเคครับ บ๊ายบายเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ